โอเคสบายดีนะยินดีต้อนรับเข้าสู่่องฟรีภาษาอังกฤษเส้นเคยในคลิปนี้จะมาแปลประโยคอีกแล้วเนาะจะมาพาแปลประโยคนี้เป็นประโยคเดียวเลยเนาะตั้งแต่เพิงนี่มาจนสุดทั้งรุ่มนี้เป็นประโยคเดียวเลยเนาะเดี๋ยวจะมาแปลว่ามันมีความหมายเช่นใดและมันอ่านแบบใดเอาอ่านกันเลย You look like my friend in the first time and you look so fat You look like my friend in the first time, and you look so fat. อีกเท่านึงเนาะ You look like my friends in the first time, and you look so fat. แปะนะไะานี้นะเจ้าเบิ่งคือมู่ของค่อยในครั้งทงีงิที่พบและเจ้าเบิ่งคือว่าตุยหลายเนาะแปลอะไรประมาณนั้นเอาอ่านอีกเท่าหนึ่งเนาะ You look like my friend in the first time, and you look so fat. เจ้าเบิคง้ายคือหมู่ของใอยในครั้งที่มีที่เห็นเจ้าและเจ้าบึงคือว่าตุยหลายประมาณนั้นสำหรับประโยคนี้เนาะไปจดได้ก็จดไปเลยไปเลยเนาะ You look like my friend in the first time, and you look so fat. แปลว่าเจ้าบึง ค้ายคือมูของค้อยในครั้งทำอิที่เห็น and you look so fat แปลว่าและเจ้าเบิ่งคือว่าตุยหลาย so fat หรือว่า very fat ก็ได้ and you look very fat นเนะออเอาคำศัาทออกเอาคำามาท์ออกเอาใส่คำว่า v e l y ประมาณนั้นเนะโอเค สำหรับคำนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เนาะและ้วก็ขอเข้บใจสำหรับการติดตามชมเนาะ